อธิบายปีศาจจาก Pressure ทั้งหมด part ที่ 53 Blumaginary Friend เขาก็คือ Imaginary Friend นั่นแหละแต่แค่เป็นสายพันธุ์สีฟ้าเขาจะโผล่มาเฉพาะเมื่อผู้เล่นกดรีโมทสีฟ้า ซึ่งรีโมทสีฟ้าจะได้จากการนำรีโมทสีแดงที่ปกติจะใช้เรียก Imaginary ตัวสีแดงไปแลกกับกระต่ายทะเล หรือหาเจอตามลิ้นชักกล่องหรือโต๊ะแต่โอกาสค่อนข้างหายาก เมื่อกดก็จะมีเสียงผู้ชายพูดว่าขอขอบคุณที่ใช้บริการเพื่อในจินตนาการครับ และตัว Blumaginary Friend ก็จะโผล่มา ซึ่งพฤติกรรมและการทำงานของเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัวสีแดงเป๊ะ ไม่ว่าจะเห็นทะลุกำแพงได้หรือจะตามติดผู้เล่นแต่ตำแหน่งจะเหมือนเดิม พูดทุกๆ30ถึง100วิและจะพูดเตือนเวลาที่มีปีศาจมาอยู่บ่อยครั้ง ถ้าไม่ได้มองเขานานเกินไปเขาก็จะแกล้งโผล่มาใกล้ๆและพอหันไปมองเขาก็จะกลับไปที่เดิมทำให้เขากลายเป็น Imaginary Friend แต่มาจากทีมู ถ้าผู้เล่นเสกทั้งตัวสีแดงและตัวสีฟ้าพร้อมกันก็จะทำให้พวกมันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ พวกมันทั้งคู่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเซบาสเตียนได้ ซึ่งถ้าผู้เล่นมีไอสองตัวนี้อยู่แล้วไปร้านค้าเซบาสเตียนก็จะทำให้พวกมันทะเลาะกันจนเซบาสเตียนต้องตวาดใส่
Yeah, well, you're just stupid and fat
Oh, just shut up, you insolent little insect.
and stupid and really, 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 really fat. I think that you can't even see out of those.
You shouldn't have even been made. You.
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันหยุดหยุดหยุดตีหยุดตี
ถ้าอิงจากบทสนทนาตอนที่ทั้งตัวสีแดงและตัวสีฟ้าทะเลาะกันเนี่ย ฝ่ายสีฟ้าเกิดมาจากความผิดพลาดในขั้นตอนการผลิตทำให้หายากกว่าพวกสีแดง ทั้งฝ่ายสีฟ้าและฝ่ายสีแดงต่างไม่ชอบซึ่งกันและกันก็เพราะฝ่ายสีแดงคิดว่าพวกสีฟ้าเนี่ยไม่ควรมีตัวตนอยู่ ถ้าผู้เล่นได้เสก Imaginary Friend มาก็จะมีโบนัสตอนจบเกมและถ้าเสกทั้งสองตัวก็จะบวกเพิ่มเป็น 10% Fun fact ทั้งตัวสีฟ้าและตัวสีแดงพากย์ในคนเดียวกัน ที่เห็นว่าพวกมันทะเลาะกันเนี่ยคือนักพากย์แกคุยกับตัวเองนะครับ Blumaginary ทีแรกจะหน้าตาเหมือนกับตัวสีแดงเลยแต่ต่อมาก็เปลี่ยนหน้าตาให้ต่างกันอย่างที่เห็นในตอนนี้เอาจริงๆพวกมันคล้าย Fire Boy กับ Water Girl อยู่แต่อันนี้ต้องเป็น Fire Girl กับ Water Boy แทนกดติดตามสำหรับ part ที่54